สวัสดีค่ะ ขอบคุณผู้แนะนำให้ทำกิเลนนะคะ ลักษณะกิเลนก็คือแบบที่จะทำเป็นหัวมังกร ตัวเป็นลักษณะเป็นกวาง มีอกเป็นร่องขาวสไตล์มังกร แล้วก็มีหาง ลักษณะเป็นหางไฟนะคะ ขาไฟหางไฟ ที่ขอมาแบบ เหลียวหน้าด้วย แล้วก็ยกขาหนึ่งข้าง ก็ เก็บรายละเอียดค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันนะคะ เริ่มด้วยวงรอบแค่8ตัว ก็จับคู่มาแล้วก็ใช้ตัวเชื่อม ตัวเชื่อมเนี่ยจะเสียบกับหลังนะคะ เสียบกับหลัง ทำไปทั้งหมด4คู่ค่ะ ใน ความ กว้างความแคบขึ้นอยู่กับจำนวน ลักษณะของหางนะคะ เพราะว่าหางเนี่ยจะ มี2มิติคือกระดาษเนี่ยจะเสียบไปทางด้านเดียว แต่ว่า ถ้าทำหางที่จะให้เห็นด้านสองข้างเนี่ยก็จะเสียบ ตาม ประกอบเนี่ยเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง จริงๆลักษณะกระดาษมันมีแค่มิติเดียวนะคะ เห็นด้านใดด้านหนึ่ง การที่จะเห็นสองข้างเนี่ย ค่อนข้างยาก เพราะว่า เราจะทำยังไงให้ด้านหน้ากับด้านหลังเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้ รอบแค่8ตัว ทำไมต้อง8ตัว เพราะว่าไม่งั้นตรงกลางเขาจะไม่ชนกัน นี่ค่ะ เพื่อให้ตรงกลางเนี่ยเวลาเขาเบียดกันแล้วตรงกัน มาเบียดกัน เป็นตัวช่วยยึดหาง หรือเราต้องบีบตัวนิดนึงนะคะ เพื่อให้กาวเขากระจายตัว งานกระดาษต้องพักกาวนิดนึง ช่วงพักกาวเราก็ไปแกะตัวรอ อันนี้เราจะใส่ตัว สีเงินเป็นไซส์ M นะคะ ใหญ่ขึ้น ตรงนี้เป็นส่วนท้องค่ะ แล้วก็ ตรงข้ามเป็นด้านหลัง นี่ จะใส่กับด้านนี้นะคะ เป็นด้านหลัง ช่วงเริ่มต้นต้อง พักกาวสักครู่นะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยความตึงจะทำให้มันหลุดง่ายค่ะ อันนี้ช่วงที่เรารอกาวเขาเซ็ตตัวเราก็มาตกแต่งไปเรื่อยๆ บีบ ตัวเชื่อมข้างหลังให้เป็นปลายแหลมนะคะ แล้วเวลาเขาชนกันเขาจะได้มีแรงเบียดกัน ใส่ตรงกลางนะคะ ใส่ตรงระหว่างตัวกลาง ใช้ตัวเชื่อมมา1ตัว จากจริงๆเราต้องเสียบตัวนี้แค่ตัวเดียว พอเราใส่ตัวเชื่อมตรงกลางแล้ว เราก็จะใส่กลายเป็น2ตัว เป็นการเพิ่ม ขยายให้เขาใหญ่ขึ้น อันนี้กาวต้องเยอะนิดนึงนะคะ เพราะตัวเชื่อมเป็นตัวลอย ไม่ได้ยึดติดอะไร มีไอ้2ตัวนี้ มีแค่2ตัวนี้เป็นตัวยึด กาวต้องเยอะนิดนึง ช่วงกาวเยอะก็ดี เขาจะแห้งช้า เราจะมีเวลาตกแต่ง นี่นะคะ ทำเหมือนกันสองข้างนะคะ ค่ะ ทำเหมือนกันสองข้างเลย ก็จะได้ ตัวเสียบที่แบ่งส่วนท้ายกับส่วนท้อง แล้วก็มีตรงกลางฝั่งละ4ตัว รวมเป็น รอบนี้10ตัวค่ะ และ ขอพักกาวให้แห้งสักพักนะคะ